สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอมีดขอปากนกแก้วนะครับ ของร้านขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ มีดขอเนี่ยทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ ซึ่งเอาไปผ่านการตีแล้วก็ชุบแข็งให้นะครับ มีดขอปากนกแก้วใช้งานยังไง เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู การทำงานของมันนะครับ ว่าแข็งแรงและมีความคมขนาดไหน พอดีว่าวันนี้ ตัดกิ่งมะม่วง ก็เลยหยิบมาสาธิตไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ มาครับ นี่ครับกิ่งมะม่วงเราจะตัดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดเนี่ยเราก็เอาใบไปทำปุ๋ย ได้ต่อนะครับ ดูความคมนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ มีดขอปากนกแก้วนะครับ ด้วยตัวยาวเนี่ยประมาณ 14 นิ้วนะครับ หนา 2 นิ้ว แข็งแรงแน่นอนนะครับ ขึ้นชื่อว่าเหล็กแหนบเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มีความแข็งแรงแน่นอน ครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจสินค้าของเรา ทางขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ เข้าไปดูในอัลบั้มของ ร้านของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสงสัยโทรมาได้นะครับ 086-425-9942 ฝากติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป จะมีวิธีการทำงาน สาธิตการใช้งานเนี่ยแหละครับ ของอุปกรณ์ต่างๆ ครับผม สวัสดีครับ